ไปดูชุดอารามนะครับ แจ้งเตือนไฟดับแล้วก็พัดลมดับภายในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟแสดงสถานะอารามนะครับ แล้วก็ power ก็คือไฟแสดงสถานะไฟ 220 โวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นไฟสถานะแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งข้างในนะครับ ก็จะมีตัว terminal นะครับ ต่อไว้ให้แล้วนะครับ ที่ mark ไว้ก็คือบวกบวกนะครับสำหรับต่อสวิตช์แจ้งเตือนไฟดับนะครับ ส่วน LN นะครับก็จะทำช่องไว้ให้นะครับ การต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ สมมตินะครับ สมมุติว่าไฟดับนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไฟ 220 นะครับ จ่ายเข้า สมมุติว่าไฟดับนะครับ ไม่มีไฟจ่ายเข้าตัวระบบนะครับ สัญญาณก็จะดัง ไฟมานะครับ ก็จะสัญญาณก็จะหยุดปกตินะครับ ส่วนตัวอารามแจ้งเตือนพัดลมดับนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้คือปิดอยู่นะครับ คือเรายังไม่ได้ใช้ สมมติตัวนี้เป็นตัวสวิตช์บานพับนะครับ ตัวไมโครสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ก็คือแสดงสถานะเวลาพัดลมทำงานนะครับ ลมก็จะดูดบานพับเข้า สวิตช์ก็จะถูกปิดอยู่นะครับ อารามก็จะไม่แจ้งเตือนนะครับ พอพัดลมดับนะครับ จะไม่มีพัดลมดูดนะครับ ตัวบานพับก็จะเด้งขึ้นนะครับทำให้ระบบแจ้งเตือนเราดังนะครับ สวิตช์ถูกปิดนะครับ อารามก็จะไม่ดังนะครับ พอพัดลมดับนะครับ สวิตช์ถูกเปิดขึ้นนะครับ อารามก็จะดัง ประมาณนี้ครับผม